เจ้าตำรับสายวิชาครูพ่อแก่ ศาสตร์วิชาแรงครู เมืองกรุงเก่าอยุธยา หลวงปู่เกลี้ยง วัดตะกู บางบาล สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้แอดมินจะพาทุกท่านมาศึกษาเรื่องเล่าตำนานหลวงปู่เกลี้ยง วัดตะกู ศาสตร์ที่มากด้วยอิทธิฤทธิ์แห่งแรงครูชั้นสูง เรามาติดตามกันได้เลยครับ หลวงปู่เกลี้ยง ท่านเป็นสายครูนาฏศิลป์ ครูปี่พาทย์ ลาตะโพน ครูโขน ครูเทพ สายวิชาพ่อแก่ สืบสายวิชาจากหลวงปู่เจียม วัดตะกู สายวิชาหนังใหญ่ ครูหนัง นับเป็นของสูงศักดิ์สิทธิ์ เพราะเวลาจะทำการแสดง ต้องไหว้ครูและประพรมน้ำมนต์ จัดเครื่องบูชาหนังเจ้า หรือหนังครู ไหว้ตั้งโต๊ะ วางเครื่องบูชาครู หนังใหญ่เป็นมหรสพชั้นสูง ที่ใช้แสดงในพระราชพิธีต่างๆ ของในพระราชสำนักหรือในวัง ถ้าเป็นงานราชชาวบ้าน ธรรมดาธรรมดา จะต้องเป็นงานที่ใหญ่มาก คนที่สร้างต้องใหญ่โตจริงๆ จึงมีสิทธิ์จัดได้ เวลาไหว้ครูมหรสพชนิดอื่นๆ ที่จะแสดงรวมกันในงาน สมัยก่อนนั้นถือกันมาก จะต้องมาร่วมคารวะกราบไหว้ครูหนังใหญ่ก่อนเสมอ ถือว่าครูแรงสุด เหล่าบรรดาลูกหลานพ่อแก่ทั้งหลาย กูก็ศิษย์มีครู อย่าดูถูก ครูกูปลูกวิชาให้ แต่หนหลัง มึงดูถูกครูกู จงระวัง มึงจะพัง เพราะวิชาที่มึงมี ครูแรง อย่าลองดี กรอนบูชาครู ในพิธีเบิกหน้า หรือการไหว้ครู ผู้บวงสรวงหนังใหญ่ จะนำหนังหรือเจ้าหนังครูทั้งสาม คือฤาษีหนึ่ง พระอิศวร หรือพระนารายณ์หนึ่ง ทศกัณฐ์หนึ่ง รูปฤาษีเอาไว้ตอนกลาง รูปพระอิศวรหรือพระนารายณ์จะเอาไว้ทางขวามือ รูปทศกัณฐ์เอาไว้ทางซ้ายมือของคนไหว้ครู เบื้องซ้ายข้าไหว้ทศกัณฐ์ เบื้องขวาอภิวัน สมเด็จพระรามจักรี และเงินกำนันจากเจ้าภาพ2 สลึงเฟื้อง ปัจจุบัน 12 บาท เทียนขี้ผึ้ง3 เล่ม หัวหมู2 หัวไก่2 บายสีปากชาม กล้วยสุก2 หวี มะพร้าวอ่อน2 ผล เหล้า2 ขวด ขนมต้มแดง ขนมต้มขาว ไข่ต้ม2 ฟอง เมื่อได้เครื่องสังเวยครบแล้วบูชาครู อัญเชิญครูสังเวยเครื่องสังเวย ผู้แสดงหนังใหญ่ทุกคน ถือการไหว้ครูเป็นสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้ ถ้าการไหว้ครูไม่ได้ทำครบพิธี เขาจะไม่ยอมเล่นการแสดงตอนตาย ผู้เล่นถือกันว่าจะมีอันเป็นไป ถ้าทำผิดประเพณี การเล่นหนังดังกล่าว จึงไม่มีใครกล้าลองดี เพราะครูแรงต้องเชิญให้ครูหนังเป็นผู้เล่นและพากย์ ชาวคณะหนังใหญ่วัดขนอน เชื่อว่าครูหนังสิ้นชีวิตไปแล้ว ยังอยู่คุ้มครองรักษา ถ้าเคารพกราบไหว้จะเกิดมงคล แต่ถ้าผู้ใดทำผิดก็จะมีอันเป็นไป เพราะเคยมีผู้ขโมยหนังใหญ่หนีไปไม่สำเร็จ ต้องจมน้ำตายในแม่น้ำแม่กลองหน้าวัด หลวงปู่เกลี้ยง เรียนศาสตร์สายวิชาเกี่ยวกับศิลปะ ของไทยที่ซ่อนไว้ซึ่งแรงครู ท่านจึงเชี่ยวชาญชำนาญด้านนี้ นอกจากนี้ยังเชี่ยวชาญการทำพิธี เชิญยานพ่อแก่ ปู่ฤาษี ครูโขน ครูเทพ หรือมนต์พิธี ที่เกี่ยวข้องกับบรมครูชั้นสูง เพราะศิลปะการแสดงสมัยก่อน ล้วนเกี่ยวข้องกับครูชั้นสูง ท่านมรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช 2530